ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักทุกท่านค่ะ คุณแม่วันนี้แบลของเข้ามาใหม่นะคะ คุณแม่ก็หยิบราคาพวกย่อมเยานี่แหละมาก่อนค่ะ ค่ะ พวกสีธรรมชาติอะไรคุณแม่ก็มีหมดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็เราก็ ค่ะ ขายแบบ ค่ะ ขายแบบพื้นๆบ้านไปก่อนค่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจตึงเงียบมากเลยค่ะ อันนี้เป็นผ้าไอ้หน้านางนะคะ ยกขีดชายคุยค่ะ ค่ะยกขีดชายคุยลายลูกแก้วค่ะไอ้ลายตัวนี้ลายเม็ดพริกไทยนะคะ ค่ะราคาที่ 2,200 บาทค่ะ หน้านางชายคุยค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะเป็นลายขอค่ะ เป็นขอท่องโตนะคะ ขอศิรามณีค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หมายเลข23นะคะ ค่ะ 2,200 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ขอศิรามณีค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะยกขีดค่ะ เป็นผ้ายกขีดหน้านาง5ตะกอนะคะ ค่ะชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,200 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ 2,200 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 2,200 บาทขอท่องโตค่ะ ตัวนี้ก็หลุดจำนำเหมือนกันนะคะ คุณแม่ส่วนมากจะเอาผ้าหลุดจำนำค่ะเพราะผ้าหลุดจำนำหน้านาง5ตะกอค่ะ ค่ะปกติจะไม่ได้ราคานี้หรอกค่ะ ถ้าไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,200 บาทนะคะ ค่ะ200 บาทค่ะ 2,200 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 2,200 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 2,200 บาทนะคะ ราคานี้ค่ะ เป็นราคาที่ ค่ะ เป็นผ้าหลุดค่ะ ค่ะยกขีดชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะไอ้นี้ค่ะ ไม่มีหน้านางผืนนี้นะคะ แต่ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ พวก5ตะกอค่ะ ค่ะ พวก5ตะกอนี่ค่ะจะราคาจะไม่เหมือนกันกับพวก3ตะกอนะคะ ค่ะเป็นมันจะทอยากกว่ากัน แล้วก็มันจะเปลืองไหมกว่ากันค่ะ พวกนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นลายค่ะ ลายร้อยดาวยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ เป็นผ้าลายพริกไทยค่ะ ผืนนี้นะคะ ยกขีดลายพริกไทยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,200 บาทนะคะ เป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะพวก5ตะกอหลุดจำนำค่ะ พวกแม่ก็เอามาค่ะ5ตะกอหลุดจำนำนะคะ ค่ะร้อยดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดเจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าในลายผ้าไหมนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,200 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 2,200 บาทค่ะ ค่ะยกขีดชายยกขีดนะคะไม่มีชายคุยค่ะ ชายคุยนี่ก็บางท่านบางทีคุณแม่เคยเอามานุ่งนะคะคุณแม่ก็ตัดออกเหมือนเดิมค่ะชายคุยค่ะ ค่ะมาเขาทำเสริมมาเฉยๆหรอกค่ะชายคุยนั่นค่ะ ค่ะแต่ยกขีดก็ยกขีดธรรมดานี่แหละค่ะยกขีดเหมือนกันนี่ค่ะ5ตะกอค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะนี่ก็สีธรรมไอ้นี่ก็เป็น ค่ะ 2,200 บาทนะคะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะนี่ก็ร้อยดาวค่ะชายครุยนะคะ ค่ะหน้านางชายครุยค่ะราคาอยู่ที่ 2,200 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะงามค่ะค่ะเป็นผ้าหลุดค่ะถ้าไม่ใช่ราคาผ้าหลุดราคานี้จะไม่ได้นะคะพวกนี้ค่ะ ค่ะราคา 2,200 บาทนะคะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะสีออกโทนสี ฟ้าไอ น้ำเงินนิดหนึ่งนะคะค่ะสวยนะคะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าร้อยดาวค่ะยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะร้อยดาวค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ 2,200 บาทค่ะ ค่ะพวกนี้ค่ะจะเป็นผ้าหลุดค่ะ อันนี้ก็ช่องทางน้ำไหลนะคะนี่ก็เป็นผ้ายกขีดค่ะยกขีดลายราชวัตรนะคะ ค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะยกขีดลายราชวัตรค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางมีหน้านางด้วยนะคะ ค่ะยกขีดลายราชวัตรค่ะช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ อันนี้ยกขีดราชวัตรนะคะ ค่ะยกราชวัตรค่ะ พวกนี้พวกผ้ายกขีดเอาค่ะพวกนี้ค่ะเหมือนผ้านี้นะคะยกขีดเหมือนผ้า ค่ะเหมือนผ้า คุณแม่ก็ลืมค่ะของกาฬสินธุ์นะคะลายแพรวานะคะ ค่ะนี่ค่ะยกขีดลายราชวัตรนะคะช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,200 บาทค่ะช่องทางน้ำไหลยกขีดลายราชวัตรนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยนะคะเอาไปเป็นของฝากของขวัญก็สวยค่ะเหมาะสมนะคะหรือท่านจะเอาไปเก็บไว้ให้แบบสะสมของผ้าไหมไว้ค่ะ ค่ะสะสมผ้าไหม อันนี้ก็ลายค่ะเป็นลายพญานาคเกี้ยวค่ะ พญานาคค่ะราคา 2,200 บาทนะคะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะลายพญานาคค่ะ ค่ะผ้า5ตะกอนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง5ตะกอค่ะสวยหรูดูเด่นนะคะ2,200 บาทค่ะ ค่ะ 2,200 บาทค่ะ ค่ะโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่นะคะช่วยคุณแม่นะคะลูกค้าของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะช่วงนี้ตึงตัวมากเลยวันนี้วันรับผืนก็ยังไม่ได้ค่ะวันนี้ไม่ได้พักผืนเลยค่ะ ค่ะช่วยคุณแม่นะคะนี่ก็ม่วงชมพูค่ะเป็นลายขอศิลามณีค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะเป็นผ้า5ตะกอนะคะอันนี้5ตะกอค่ะ 2,200 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ 2,200 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะขอค่ะเป็นลายขอศิลามณีนะคะ ค่ะขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะเป็นผ้า5ตะกอค่ะ ค่ะราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากนะคะเป็นราคาหลุดจำนำค่ะ 2,200 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ลายกุหลาบพันปีค่ะสีออกส้มๆนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นยกขีดลายลูกแก้วค่ะกุหลาบพันปีค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยนั่นแหละค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะกุหลาบพันปีค่ะ 2,200 ค่ะราคานี้เป็นราคาผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 2,200 บาทค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะ 2,200 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะนี่ก็ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะเป็นช่องทางน้ำไหลค่ะหน้านางค่ะยกขีดค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลหน้านางนะคะ ค่ะ 2,200 บาทค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ ค่ะ 2,200 บาทค่ะดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะเป็นผ้าหลุดค่ะ ค่ะเอาไปตัดชุดแสกชุดเดรสตัดกางเกงก็สวยนะคะราคานี้ค่ะเป็นผ้ายกขีดนะคะ ค่ะยกขีด5ตะกอลายลูกแก้วค่ะ ค่ะนี่ก็บายสีปากชามค่ะเป็นยกขิน5ตะกอลายลูกแก้วนะคะ ค่ะสีโกโก้ค่ะราคาอยู่ที่ 2,200 ค่ะ ค่ะบายสีปากชามกับดอกลาวดีนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ 2,200 บาทค่ะ ค่ะ 2,200 บาทนะคะ ค่ะยกขีดค่ะเป็นผ้ายกขีดนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นลายดอกชบานะคะยกขีดลายลูกแก้วดอกชบาค่ะเป็นยกขีดค่ะ ยกขีดเป็นยกขีดอันนี้นะคะ ค่ะเม็ดมะยมค่ะ 2,200 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ 2,200 บาทค่ะ ค่ะลายดอกชบาค่ะสีออกโทนแบบโทนสีเม็ดมะขามแหละค่ะแดงข้างนั่นแหละค่ะ ค่ะจะไปเป็นของขวัญของฝากก็โทรทักโทรแจ้งคุณแม่นะคะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดค่ะ อันนี้ลายเรือหงส์ค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดนะคะ ลายกระทงค่ะ ค่ะสีส้มค่ะอมส้มนะคะลายกระทงค่ะสวยนะ ค่ะลายลูกแก้วค่ะเป็นลายกระทงค่ะ ค่ะ5ตะกอค่ะเป็นผ้า5ตะกอค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะผ้า5ตะกอนะคะ ค่ะเป็นผ้า5ตะกอค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ